พี่ตั้มขยันทำ YouTube พี่พี่เดี๋ยวจะช่วยเดี๋ยวช่วย
เออกูขยันอยู่กูขยันอยู่ไอ้เหี้ย
แล้ว
พี่พี่พี่ไปอยู่ตรงนั้น
แล้ว
เฮ้ยแบบเราเรา
ตำแหน่งตำแหน่งตำแหน่งนั้น
เฮ้ย นี่
เฮ้ยพี่มีแต่คนมาดูเราด้วย
เฮ้ย พี่มืดแปดสิบแปด จะเพนคุกกี้เสียวตุด
สุด
<laughs> ไอ้เหี้ย ไปกลับมาเยอะเหมือนกันนะนี่
เยอะบอกเลย
โคตรโคตรน่ารักเลยเหี้ย โคตรน่ารักเลยสัตว์เอ้ยน่ารักชิบหาย
ว่าตายก่อนยิง
อุ้ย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 
จากมึงแอบ
ไม่โดนเลยสักนิด
ชิบหายแล้วหมดแล้วบีม
โอ้มันวิ่งมาแล้ว
บีมขึ้นแล้ววะ
กูเผาตัวเองได้เหี้ย <laughs> กูประชานกิจตัวเองได้สัตว์ไม่ต้องเสือก
เสือก ไม่ต้องเสือก
เย้
เมื่อกี้มีมอไซค์คันหนึ่งที่บอกของมันนะ นั่นไงมึงก็ไม่ต่างกันนะ
โอ้ย
ข่วยข่วยแม่เย็ด
โง่ โง่
ทำไมพี่ต้องถีบแบบนั้นด้วยวะ
กูอยากตีลังกาเล่น
เตียไก่อะไรพี่ มุมมันไม่สูงขนาดนั้น
มันอดใจไม่ได้เวลาขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ
ตรงหน้าแม่งเลย
มันอดใจไม่ได้พี่เวลาขี่มอเตอร์ไซค์มันต้องตีลังกา
ปืนเหี้ยจริง
กลัวมาทำไมอ่ะ
ปืนเหี้ยจริงไม่มีเหี้ยเลย
เฮ้ยอ่ะ โอ้แม่งเอ้ยโดดเลยอีกแล้ว กูเกลียดที่สูง
ตึกนู้น
ตึกนู้นอ่ะ
พี่มันเข้ามาแล้ว
ใช่เหรอ
มันเข้าตึกมึงไปแล้ว
โอเคดักบันไดดักบันได ดักตามมุม
รอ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 อยู่รออยู่ มันควันขึ้นมาว่ะพี่
ปาน้อยหนาไปก่อน อ่ะจะตกตรงนี้ ระวังเจ๊
สวยสวยพี่
มันขึ้นมาแล้ว ว้าย
เอาตายเอาตายเอาตาย
ล่วงล่วงล่วงโอ้ยตายตายเลยตายเลยตายเลย
เจ๋ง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  ระวังระวังมันมีเปล่า
ตายเลยตายเลยตายเลย
ตายเลยเหรอ
ตายเลยตายเลยพี่
เอ้าสงสัยเหลือตัวเดียว
ใช่ตีมันเหลือตัวเดียวแหละ
เหี้ยไม่รู้เหี้ยมันเปิดประตู ปิดประตู
โอเคมันเปิดประตูแล้วก็ปิดประตู
พี่พี่พี่เสียงเสียงมา
ตึกเราอะนะเจ๋ง
เดี๋ยวยิงยาก ยิงไม่ได้
มามาแล้วเจ๋งโอ้ย
น็อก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 พี่
สวยสวยสวย
ดาว
มีตึกตึกกูตึกกูกำลังไป
แตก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 
ชั้นบน
โอเคโอเคโอเค
ตึกกูน่าจะกำลังไปชั้น
ระวังระวังพี่
ระวังอยู่ระวังอยู่ระวังอยู่
บ้านนี้ตาย
ครบครบแล้วนะครบแล้วนะผมไม่มี ของ
ครบอยู่ครบอยู่ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ผมขอเป่าก่อน
ลุ้นเลยลุ้นเลยลุ้นเลย
ไม่มีกระสุนด้วยประเด็นนะ ไม่ใช่อะไรหรอก
ยังโล่งอยู่ยังโล่งอยู่
ขึ้นขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วนะเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้วพี่
ใครเข้าใครเข้า
มันเข้ามันเข้ามันเข้า
ได้เปล่าเจ๋งดูได้หรอดูได้เปล่า
เอ้ยมันพูดว่ะฮาโยฮาโยฮาโย
มันแฟดมันแฟดมันแฟด
โอเคโอเคโอเคให้กูไปสมทบป่ะ
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บพี่เข้าเลยเข้าเลย
เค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 
สองตัวสองตัวสองตัวลูกซองตัวหนึ่งสองตัวเร็วเร็วเร็วมันสนสนใจผมอยู่สองห้องในห้องใน สวยสวยสวยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เอ้ยยิงปืนยิงปืนยิง
อีกอีกตัวลูกอีกตัวลูกซองตัวลูกซอง
แม่เย็ด
ไปให้ละ
ยิงไม่ได้ว่ะ
ไอ้เชี่ย
อีกไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวลูกสมหมดเหมือนกัน
คาสิโนแจมอ่ะ
อ๋อ
สวยสวยสวยพี่
แม่งยิงไม่ได้อะ
ทำทำเลยทำเลย
เอ้ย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 เข้าเข้า คาสิโนคาสิโนแจมคาสิโนแจม
เชี่ย แม่ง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 
เอ้ยพี่พี่
เลือดจะหมดตัวแล้วเลือดจะหมดตัวแล้ว
ขึ้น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 ครับนึงขึ้นขึ้นขึ้นระวังระวังระวัง
โอเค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 
ขึ้นขึ้นขึ้น ถือถือปืนไว้ถือปืนไว้เข้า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 
เชี่ยลูกสมหมด
ร้อย
เชี่ยลูกกระสุนหมดอ่ะ อ๋อ
เอ้ย
สวยพี่
หมดยังวะพี่
แม่งเอ้ย รอกูก่อนจริง
เอ้ย
ตืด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 
เนี่ย บี เอ็น เค พี่
เฮ้ยเฮ้ย โคตรน่ารักเลย ตืดตืด
ไอ้เหี้ยแล้วคือแล้วคือประเด็นเราสามคนหัวฟูหมดเลย
ใช่ สำหรับที่เป็นแก๊งเดียวกันนะ
เฮ้ยมันต่อยมันต่อยมันต่อยมาทำไงดีวะ
อ้าวไอ้เหี้ยต่อยเหรอสัตว์อย่าแมมอย่าแมมมึงต่อยแล้วมึงผิดทางแล้วไอ้เชี่ยไอ้มึงมึงอ่านเรื่องผิดตี้แล้วไอ้สัตว์มาดิเหี้ย
เหยียดแม่เหี้ยเหี้ยควยอะไรสัตว์ แก๊งคนดำ
นี่แก๊งคนดำพวกวัวพวกดีถอยไอ้สัตว์ละเลวเอ้ย
เก็บไว้ก็ได้เผื่อไว้
อุ้ย
อุ้ยนะกูบอกมึงแล้ว
วู้ บนหลังคา มันมันชาร์จมันชาร์จมันชาร์จโมมันชาร์จ
ปีปอปีปอปีปอปีลงมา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 
มันชาร์จมันวิ่งชาร์จชาร์จมันวิ่งชาร์จ
เห็นแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เคเคเค
อีกตัวอีกตัวมีอีกตัว
ไอ้เหี้ยมายิงผมน็อกว่ะโอ้โหเลยพี่ เฮ้ยมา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 
มีอีกตัวโดดลงมา
พวก
สวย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 
ล้มล้มล้ม
มีอีกตัวโดดลงมาแล้วมีอีกตัวโดดลงมาเจ๋งนิ่งก่อนเจ๋งนิ่งเจ๋งนิ่งเจ๋งนิ่งสามวิสามวิ
เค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 
โอ้
ไอ้เชี่ยเชี่ย
เจ็บเจ็บเจ็บตรงนั้นเจ็บ
อ่ะทุกคนวิ่ง
อ่ะ พี่
เฮ้ยพี่เหี้ยล้มพี่ไปเลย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 
มีคนวางซีโฟมีคนวางซีโฟ
พี่ตั้มวาง
กูกดผิดกูกดผิดโทษ
ออกเลยออกเลย
กูก็ตาย
ทีทุกคน
พี่ ชิบหายกูตายด้วยปะเนี่ยโอ้โหเหี้ยข้างหลังกูเลยบีม
โอ้กูโดนอะไรอ่ะ
อืมเวดี้กูดไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่ทำดีพี่
<laughs> เฮ้ย
พวกตัวเองทั้งนั้นเลย
เอ้าอย่างน้อยมันไม่ได้แต้มคิวไง
วางแล้ว
ดิได้วะ
ไม่พี่มันก็กูจะรี
มันได้พี่ถ้ามันยิงเอาดาว
โอ้โถเอ้ย
กู report ไปแล้ว
มึงแค่ช่วยมันฆ่า
report เลย report เลย
อย่าอย่ากูกดผิดกูกดผิด
รีรีไม่รู้ไม่รู้รีแล้วพี่รีรีแล้ว
กูกดผิดเจง
นิ่งก่อนนิ่งก่อนนิ่งก่อนนิ่ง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 กูอยู่กูอยู่ให้กูอยู่ให้
นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่
ข้างหน้าพี่ข้างหน้ามึง
กูรีแล้วพี่
เฮ้ยระเบิดโม่ โอ้โอ้ โอ้
พี่เขาบอกขอบคุณมากที่เก็บงานกูไม่น่าให้แม่งเลยให้แม่งมาฆ่ากูไอ้เหี้ยเหมือนงูเลยมึงเนี่ย
ซีโฟอร่อยไหมบิ ไอ้งูพิษ
ไอ้งู
ไอ้จิ้งจอกสังคม
พี่ พี่พี่แม่งชั่วจริง ลองวิ่งรถไหม
คันเดิมด้วยดีกว่าก็คันเดิม
คันเดิมด้วยไม่เอาเลยไม่เอาเลยไม่ชอบ
อะไร บีมรู้จักอะไรเดิมๆไม่บีมเดิมๆทุกอย่างเดิม
เดิมๆอ่ะทุกอย่างมันเหมือนเดิมเลยโศกนาฏกรรมเดิมๆอ่ะไม่ชอบเลย
เต้นกันดีกว่าโอ้ยไอ้เหี้ย
ๆหมอหมอ หมอปั๊มปั๊ม
เอ๊ะสนาม
หมอ
อ๋อ
ระหว่างนี้ว่างๆเร็วหมอหมอหมอ หมอเร็ว
พวกมึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ยเลือดไหลกันตลอดเลยสัตว์
ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรก็ต่อยเล่นไงไม่มีอะไรทำยายาเหลือ
เต้นดีกว่าไอ้ไอ้เหี้ยอยู่บ้าน
มานี่
เต้นดิเจ๋ง
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเจ๊เป็นไงไอ้บีมเอฟเฟกต์
เออมีเอฟเฟกต์ระเบิดด้วยไปเต้นไปเต้นกลางข้างนอกไป
ไม่ใช่
ไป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 
เร็ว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 เจ๋งเร็วเร็ว
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันเร็ว
เร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวเอฟเฟกต์ไม่ทัน
พี่แค่กับแม่งลงมาตูมกลางหัวเรา
จ๋ามากเลย
โคตรเท่เลย
เจ๊ดูดิ จุดพลุไง
จบวะจบวะจบ
จบแล้วไอ้เหี้ย
หมดเลยเหี้ยดนตรีกู
ไปไหนอ่ะไม่รับกูอ่ะ กูเสียความรู้สึกนะเนี่ย
เสียความรู้สึก
เอ้าไอ้เหี้ยกูเป็นคน
เข้ามา
กูเป็นคนนะบีมกูไม่ใช่ต้นไม้
อารมณ์เหมือนแบบมานั่งรถเที่ยวครอบครัว
แม่ฮะ
นั่งเปิด
หนูอยากไป
อ๋อฮะ
เปิดโค้กกินชิวๆ
อ่ะมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนสัตว์มึงจะไปไหนมึงพูดก่อนเลยที่
กูคุยกู
<laughs>
คุยมึง
กูอยากไปสวนสัตว์ไอ้เหี้ยไปเหี้ย
เฮ้ยบีม
มึงอยากไปไหนมึงอยากไปไหน
บีมแล้ว บีมแล้วระหว่างมึงขับรถ
สวนสนุกไอ้เหี้ย
ที่รถที่รถมีที่ที่ที่รถมีการประท้วงเกิดขึ้นเฮ้ยพี่มึงขึ้นมา
สวนสนุกเหรอ
ใจเย็นใจเย็นเด็กๆใจเย็น
คุยดิพี่ มึงขึ้นมาคุยดิ
เอ้ยมึงจะ
คุยอะไรสัตว์
ขึ้นมาคุยดิมึงมีอะไรวะ
ทำไมมึงอยากไปไหนอะพวกมึงอยากไปไหนกันไอ้เหี้ย
สวนสัตว์ไอ้เหี้ยอยากไปสวนสัตว์อยากไปสวน
มึงทำอะไรพี่
กูอยากไปสวนสัตว์เหรอ
สัตว์เว้ยสวน
บนรถก็ได้ไอ้
กู
สัตว์
เหี้ย
กูจะไปดูไดโนเสาร์กูจะไปดูไดโนเสาร์
อะไรพี่
กูจะไปดูเป็ดกูจะไปดูเป็ด
ฮะพี่มึงขึ้นมาคุยกันข้างบนดิเว้ยอารมณ์เย็นดีว่ะสุดยอดเลยพี่
ทำไมวะ What the fuck
เราไม่ได้มึงโดนยิงอะพี่แค่นั้น
ใช่
เฮ้ย
เรียบร้อยเปิดจุด
มึงเปิดจุดทำไมอ่ะ มึงอยากไปเที่ยวไหนมึงพูดดีๆดิวะมึงขึ้นมาคุยกันดีๆดิ
หลบหลบ หลบไม่ไม่ไม่
ที่นี่
เอ้ย
เฮ้ยปัญหาอะไรพี่คุยข้างบนพี่อะไรวะ
อ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะมึงไม่พอใจอะไรวะพวกมึงไม่พอใจอะไรกันวะ
พี่อะไรพี่ ไม่โอเค
คุยอะไรสัตว์
เอ้าทำไมอ่ะอ่ะ
เอาไปเลย เลย
เดี๋ยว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 
อะไรแบบ สัตว์ กู
เฮ้ยพี่เลยเว้ย
กระดาษสัตว์
ขยะลอยขยะลอยมาหาหลอนหลอนหลอน
ตกใจตกใจตกใจอุ้ยไอ้เชี่ยเราโดนเล่นเราไป
แย่ละ
แย่แหละน้องซีด
ตรงไปตรงไปตรงไปอย่าหยุด
อุ้ยอุ้ยตรงไป
โอ้พี่ยิงกูทำไม
กูไม่ได้ตั้งใจมึงโผล่หัวมาทำไม
ไม่โอ้ซ้ำพี่โดนซ้ำไม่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 จุกอยู่จุกจุก
ไปหาทุกคน
โคตรโง่เลยโคตรโง่เลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงความรู้วันละนิดคุณรู้หรือไม่ไม่รู้กูยังไม่ได้ถามคุณรู้หรือไม่ว่ารถในเกม PUBG นั้นมีอยู่บนโลกความเป็นจริงด้วยโดยหลายคนที่เล่นเกม PUBG นั้นอาจจะไม่ได้ทันได้สังเกตหรือกูแค่จะลงไปยิงหัวคนก็เลยไม่ได้สนใจว่ารถในเกม PUBG นั้นมีอยู่บนโลกแห่งความจริงแล้วมีอยู่หลายยี่ห้อด้วยกันนะครับเช่นรถดาซิพันสามนะครับเราจะพบมันบ่อยมากเลยเวลาเราลงที่โพจิงกิโดยรถดาซิพันสามนี้มีตัวตนอยู่จริงๆบนโลกนะครับโดยเป็นผลงานจากแบรนด์ดาซิสเป็นแบรนด์รถจากสัญชาติโรมาเนียนะครับโดยรถคันต่อไปนะครับ ยู เอ แซด หรือรถ เอส ยู วี นะครับโดยรถทรงทหารนี้ก็จะเห็นได้ตามพวกหนังหรือเกมต่างๆนะครับที่เป็นแนวทหารหรือแนวสงครามนะครับซึ่ง ยู เอ แซด นี้ได้แรงบันดาลใจมาจากรถจริงๆนะครับซึ่งเป็นรถ ยู เอ แซด เช่นกันจากประเทศรัสเซียต่อไปนะครับไมลาโดหรือรถชาวแก๊งที่เราจะเห็นได้ตามพวกเกมแนวแก๊งสเตอร์หรือหนังแนวแก๊งสเตอร์นะครับโดยรถคันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก Ford Mustang รุ่นแรกนะครับเป็นโมเดลปี หนึ่งเก้าหกห้า ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะครับโดยเป็นแบรนด์รถจากอเมริกานะครับสำหรับความรู้วันละนิดก็จบแล้วบาย